ปล่อยเกียร์ว่างปั่นให้ล้อฟรีมาเกาะ ดีได้ไหมแม่ขยิงกดแขนเอาไว้ครับทางด้านของฉลามชลคุณพิเชษ
พยายามจะเจาะล่างนะครับ เล่นฐานรากก่อนครับเพชรเมืองกัน นี่ครับแล้วก็ตัดซ้ายลำตัวขวางหน้าไว้ดันแทงด้วยขวาตีด้วยซ้ายคืนอ้าวมาฉลามชลดันสู้ บูแล้วลงล่างแม่เตะระยะประชิดไปนิดนึง ลุยต่อครับเพชรเมืองกัน แต่ฉลามชลอ้าวออกซ้ายวืดแม่วืดโอ้โดนถอยโอ้โหมาชุดนี้ครับเพชรเมืองกันกดดันหนักแล้วครับ
อืมนั่นแหละครับแกติดถึงตัวตลอดเวลาครับไม่ให้มีช่องไฟให้กับฉลามชลได้พริ้วเลยครับ โอ้โห ถึงอาวุธถึงใจเรียกว่าเพชรเมืองกันไล่ทุกจุดแล้วนะครับตอนนี้เพชรฉลามชลอยู่ไหนเพชรเมืองกันอยู่นั่นแหละครับ นั่นคือผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆของทั้งคู่ครับคู่มวยคุณภาพอีกหนึ่งคู่นะครับคุณชาย
อ่ะเดินฝ่าวงล้อมเข้าไปครับ เพชรเมืองกัน หยุดเตะซ้ายเมื่อไหร่ก็งานเข้าแน่ครับฉลามชล แม่เจอลูกรวบลูกรัดไว้ เอาครับ เหลือบดูทีมงานชอห้าพยัคฆ์นิดนึงครับเอายังไงครับลูกพี่ เหมือนเดิมครับ ทีมงานชอห้ายักษ์บอกลุยไป ลุยไปซ้ายตบ แม่อย่าห่างครับห่างไม่ได้ครับเกมของเพชรเมืองกันนี่ครับวงนอกนี่แม่ ไอคิวความไวนี่เหนือกว่าอยู่แล้วครับคุณพิเชษฉลามชลก็อย่าถอยเยอะครับมวยทรงนี้ เปียงเดียวดอกเดียวนี่ไปเลยนะครับนี่ครับราคารออยู่ครับคุณพิเชษแบบนี้ครับ
อ่า ชอบแบบไหนครับ เกมรุกอยู่ที่เพชรเมืองกัน ฝีมือฉลามชล อ่าเอาละครับเกมยังเบียดคู่ขี้กันมาครับ ช่วงโค้งสุดท้ายถือว่าสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ จังหวะนี้ล็อกไว้ครับ กรรมการพัชระเนียมพาแยกออกมา
มาแล้วครับมาลุยต่อครับทางด้านเพชรเมืองกันรายนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีเกียร์อาอยู่แล้วครับ เกียร์อานี่ถอดทิ้งไว้ค่ายก่อนแล้วครับเป็นคู่มวยคุณภาพแล้วครับที่เรียกว่า ต่อยไปแล้วเนี่ยครับอยู่ในความทรงจำของท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยอีกหนึ่งคู่เลยครับของเราในวันนี้ครับ อ่า โอ้โหกลางเวทีครับ มีไม่ได้ครับทางด้านฉลามชลนะครับใช้แขนซ้ายกดเอาไว้นะครับแยกออกมาครับพัชระเนียมพา
อ่า ส่งท้ายปีหกเจ็ดเดือนสุดท้ายครับต้นสัปดาห์ต้นเดือนอ้าวได้ดูของดีๆครับ ส่วนสิบหกนู่นครับไปนู่นครับ สุรนารีครับอาจศึกษามาบวกพลังใหม่บวกสมหมายครับ
อ่ะดูครับ หนึ่งนาทีอ้าวโอ้โหลูกนี้ดันแทงสวยครับ ฉลามชล เพชรเมืองกันไม่ได้ครับต้องเดินต่อครับเพชรเมืองกันช้าไม่ได้นะครับ
นั่นแหละครับห่างไม่ได้นะครับ ห่างนี่เข้าร่องแข้งซ้ายของทางด้านฉลามชลแล้วครับ โอ้โหเข้มข้นจริงๆครับคู่ไฮไลท์ในวันนี้เอาละครับอยู่ที่วงในฉลามชลครับใช้แขนซ้ายบิดหน้า จังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับคุณชาย
นี่แหละครับแหมจะว่ากรรมการกำลังหาผู้ชนะก็คงได้แหละครับเพราะมันเบียดมาตลอดครับ ดูยกสุดท้ายครับ ใครจะได้ใครจะโดนครับ แข้งซ้ายฉลามชล เพชรเมืองกันขยับมา ยกนี้ดูรอจังหวะมากขึ้นครับเพชรเมืองกัน ซ้ายไม่เข้าอ่ะขวาไม่เข้า ผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับ ยกนี้ค่อนข้างระวังตัวกันเยอะนะครับ
อ่าครับกลัวจะพลาดกลัวจะหลุดกลัวจะหลวมครับ ยืนกันกลางเวทีไม่ถึงกับคนละสองวาสามศอกนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับหันไปทางไหนครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือครับ ฉลามชล โหน่งบางทรายครับ อ่าพลิกมาชนะคะแนนทางด้านของ เพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์ไปได้อีกหนึ่งครั้งแล้วครับ โอ้โหเนี่ยครับดาวโรดฟอร์มร้อนแรงของเราในวันนี้ครับ